สวัสดีครับ ช้างสุรินทร์ฟาร์มนะจะมารีวิวทำเล้าไก่นะฮะอันนี้เล้าที่2นะครับก็ได้ลง ท่อ PCT นะขุดแล้วก็ลงท่อ PCT เพื่อจะเทปูนลงไปนะครับให้มันแข็งแรงแล้วก็กันปลวกนะครับ กันปลวกกินไม้ยูคานะเพราะว่าจะเป็นเสายูคาลิปตัสนะครับ นี่เราลงไปที่5เสานะฮะความกว้าง10เมตรนะฮะความกว้าง10เมตรนะครับ จากเสานี้ไปเสานู้นก็2เมตรนะฮะเสาละ2เมตร5เสาก็เป็น10เมตรนะฮะความกว้างนะฮะแล้วเราก็ได้เทปูนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เทปูนลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะได้ขึ้นเสานะครับ นะฮะ ทั้งหมด5เสานะครับ10เมตรนะครับผม ก็ได้เทปูนลงไปเรียบร้อยนะฮะกันปลวกนะครับเพราะเดี๋ยวปลวกกินยูคาลิปตัสนะฮะ ส่วนความ <coughs> กว้างนะฮะ ความยาวโทษทีนะความยาวนะครับ อยู่ที่3เมตร40นะฮะ จากเสานี้นะครับ แล้วก็ยิงไปข้างหลังนะฮะ3เมตร40นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะฮะ3เมตร40ก็เป็นข้างหลังก็5เสาเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็5เสาเหมือนกันฮะเราจะลงเสายูคาลิปตัสฮะ ยูคาลิปตัสแล้วก็ <coughs> พอลงต้นยูคาลิปตัสเสร็จปุ๊บเราก็จะเทปูนลงไปนะเพราะว่ากันปลวกกินนะฮะกันปลวกกินเสานะครับผม มันก็จะออกมาคล้ายๆเล้าแรกนะฮะที่เห็นนู่นนะฮะ จะออกมาก็เหมือนเล้าแรกนะฮะที่เห็นนะฮะเล้าแรกเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ รอแต่พันไก่เข้ามานะครับ นี่เล้าที่2แต่คิดว่าเล้าที่2จะเปลี่ยนแบบนิดนึงครับเปลี่ยนแบบว่าจะปู หลังคาสันไทยนะครับจะลองดูว่าสันคาหลังไทยเขาบอกว่าทนกว่าแต่ว่า ผมก็กลัว ไก่มันร้อนนะครับแต่ว่าเราจะ ปูผ้าเรียกอะไรอะ ผ้าสแลมนะฮะกันความร้อนอีกทีหนึ่งผมจะลองดูว่า ผ้าสแลม ปู <coughs> ข้างล่าง เขาเรียกอะไรสันไทยอะครับหลังคาสันไทยอะมันจะกันความร้อนได้ไหมนะครับ โอเคนะติดตามชมนะฮะ ติดตาม ช้างสุรินทร์ฟาร์มกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วกดกระดิ่งติดตามหน่อยนะครับ เราที่2กำลังทำอยู่นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ